เรามาเปิดลูกาบทที่17บทที่17ข้อ11ถึงข้อ19มีไม่กี่ข้อ นะแต่เป็นบริบทที่ ควรจะเข้าใจจริงๆนะ โอเคเชิญอ่านหัวข้อแล้วต่อเลย
ลูกาบทที่ 17 ข้อ 11 พระเยซูทรงชำระคนโรคเรื้อน10 คน เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จึงเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คนมาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล และส่งเสียงร้องว่า เยซูนายเจ้าข้า โปรดได้เมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เมื่อพระองค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่า จงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้ว จึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู โมทนาพระคุณของพระองค์ คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย ฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10 คนหายสะอาดมิใช่หรือ แต่9 คนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่เห็นผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้า เว้นไว้แต่คนต่างชาติคนนี้ แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ
โอเค ในบริบทนี้ได้พูดถึงพระเยซูรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อน10คน นะเนื้อหาคร่าวๆก็คือว่านะมี10คนมารักษาโรคเรื้อนหรือต้องการการรักษาจากพระเยซู พระเยซูก็รักษาให้เขา เขาก็หายโรคเรื้อน นะแต่มันมีความหมายที่ดีซ่อนอยู่ คือคำพูดของพระเยซู ตอนหลังคนที่หายโรคเรื้อนแล้วเนี่ย10คนเนี่ยกลับมา ปรากฏว่ามาหาพระเยซูคนเดียว นะ พระเยซูก็เลยถามว่า เฮ้ยวันนั้นเนี่ยมีคนมาให้เรารักษา10คนไม่ใช่เหรอ และทำไมท่านมาคนเดียวเจ้ามาคนเดียวล่ะ อีก9คนหายไปไหน เห็นไหม นะ ข้อ18พูดอย่างนี้ว่าไม่เห็นผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้า เว้นไว้แต่คนต่างชาติคนนี้ ข้อ19แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ ในบริบทนี้มีคำที่ซ่อนความหมายไว้2คำนะ ขีดไฮไลท์เลยหายปกติ กับอีกคำหนึ่งอยู่ในท้ายข้อ14คือหายสะอาด โอเคนะเดี๋ยวพี่จะมาลงสองคำนี้ให้ดูแล้วเราจะเข้าใจ นะในบริบทเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเอาเริ่มใหม่เริ่มข้อ11เริ่มอ่านใหม่แล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบาย ทีละคำไปเลยนะถ้าใครสงสัยคำไหนพี่ไม่ได้พูด นะก็เสนอมาเลยว่าอยากให้ลงคำไหน จะได้ให้ละเอียดที่สุดวันนี้นะ เอาละเชิญอ่าน
เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จึงเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและกาลิลี
โอเคเอาข้อ1ก่อน ข้อเดียวข้อ11นะ ได้พูดถึงพระองค์กำลังดำเนิน หรือเดินทางอยู่ พระคัมภีร์ได้พูดชัดเจนว่าพระองค์เดินทางนะ จะไปที่เยรูซาเล็ม นะ แต่ขณะนั้นน่ะ กำลังเดินเลียบเมืองซามาเรียและกาลิลี โอเคนะ ขีดเส้นซามาเรียและกาลิลี ขีดเส้นเยรูซาเล็มเราจะรู้ว่ามันมีคำพวกนี้ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจ นะจำไว้นะ เมืองซามาเรียเนี่ยกาลิลีก็อยู่ในเขตซามาเรีย
บนปาก
เมืองซามาเรียเนี่ยก็คืออิสราเอลเหมือนกัน ถ้าเรา จำได้เนี่ยในสมัยพงกษัตริย์พงศาวดารจำได้ไหม เขาแบ่งเป็นสองพวกอิสราเอลเหนืออิสราเอลใต้ นะ พวกด้านใต้ก็คือเรียกตัวเองว่าพวก อะไรพวก อิสราเอลใช่ไหม นะพวกเหนือคือพวกบนคือพวกที่แยกออกไปจากอับซาแยกออกไปจากลูกของโซโลมอน นะ แล้วพอแยกขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ไปสร้างรูปเคารพ เยอะแยะ นะ เพราะเมืองซามาเรียเนี่ยคนยิวจึงถือว่า เป็นพวกที่ รับเชื้อบาปเข้ามาเยอะแยะมีรูปเคารพเต็มไปหมดมีทั้งพระบาอันมีทั้งอะไรพระอะไรทั้งอะไรแล้วถ้าอ่านพงศาวดารจำไม่ได้ไหมกษัตริย์ของเขาได้สร้าง <coughs> วิหารขึ้นใหม่แล้วก็สร้างสถานนมัสการขึ้นใหม่เพื่อมาดักไว้ไม่ให้คนทางเหนือเนี่ยมา นมัสการพระเจ้าเพราะกลัวว่าจะมาถูกรวมชาติกัน นะ คนอิสราเอลเลยถือว่าคนแถวสมาเรียหรืออิสราเอลเหนือเนี่ยนะ เป็นพวกคนบาป เพราะในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเยซูกำลังเสด็จไปเยรูซาเล็ม ก็ต้องผ่านเมืองคนบาป อันนี้แปลพื้นๆ แปลพื้นๆ ตามภาษา หนังสือหรือตามภาษาความหมายทั่วไป แต่ถ้าลงลึกไปขั้นหนึ่งก็แปลว่าพระองค์กำลังเสด็จไปเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มนะให้เข้าใจว่าพอมีคำว่าเยรูซาเล็มแล้วเราก็เข้าใจเลยว่าวิหารพระเจ้าอยู่ที่เยรูซาเล็ม หรือไปที่แผ่นดินพระเจ้าก็ได้ โอเคไหม นะ มาเรียกาลิลีก็คือผ่านเขตคนบาป ในความหมายลึกชั้นที่สอง แต่ในความหมายลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเลย นะทางจิตวิญญาณจริงๆเลยแปลว่าอะไร เหมือนกับพระองค์กำลังมาเกิดเป็นมนุษย์ และพระองค์ดำเนินทางอยู่ในถิ่นคนบาปกำลังจะไปสวรรค์ ใช่ไหม กำลังจะกลับแล้ว นะกำลังจะกลับแล้วจะหมดเวลาแล้วที่จะพบพระองค์แล้ว เห็นไหมกำลังจะไปเยรูซาเล็มขณะยังไม่ถึงหรือยังไม่ได้ไปสวรรค์หรือยังไม่ได้ไปแผ่นดินพระเจ้านะโอเคนะ ข้อ12เชิญอ่าน
เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คนมาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล
พระคัมภีร์ได้บอกว่าขณะที่พระองค์ดำเนินอยู่นั้นในเมืองคนบาปนั้นนะ ก็มีคนโรคเรื้อน10คนยืนอยู่แต่ไกลเลย นะยืนอยู่แต่ไกล ตอนอื่นเรามาทำความเข้าใจโรคเรื้อนก่อน พวกเราเนี่ยมาเกิดในยุคเนี้ย ไม่ค่อยรู้จักโรคเรื้อน ถ้าวันไหนมีโอกาสเนี่ย พี่ไม่รู้ว่าทางนี้มีป่ะแต่ทางเหนือมีโรงพยาบาลโรคเรื้อน
ไม่ไปเห็นแต่หมาเป็น
นะหรืออาจจะเห็นหมาเป็นโรคเรื้อนใช่ไหม
โรคเรื้อน
แต่พี่เนี่ยเห็นเยอะมากสมัยพี่เด็กๆนะโรคเรื้อนเนี่ย
ก็รุ่นนั้น
เหม็นมาก
รุ่นนั้นน่ะรุ่น
นะเนื้อตัวเนี่ยเน่าโดยเฉพาะขาเล็บ
นิ้วก็จะ
นิ้วเนื้อเนี่ยนะ
มือ นิ้วหงิก
เน่าหมดถูกเชื้อโรคเนี่ยกัดกินจนกุดเลย
เออ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะแผลทั้งตัว แล้วก็หูเนี่ยก็แหว่ง จมูกก็ถูกกินจนกระทั่งมองไปเห็นเป็นโพรงจมูกแล้วเข้าไปเลย
จมูกก็เออ
มันเหมือนแบบกินหมด
ปากเปิดนี่หมดเลย
กินแต่เนื้อ
นะ และไม่มีปัญญารักษาให้หายไม่มีอะไรรักษาโรคเรื้อนให้หายได้ นะแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยตามวิทยาศาสตร์พอมีโอกาสรักษาแล้ว
ถ้ามีวัคซีน
นะ แล้วคนไหนถ้ารักษาหายแล้วจะเห็นเลย นะเพราะพวกโรคเรื้อนเนี่ยสมัยที่เป็นเด็กๆนะจะเป็นขอทานเกือบทั้งสิ้น
มีร่องรอย
แล้วจะมีที่อยู่ของเขารวมๆกันอยู่ด้วย นะถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์นะสมัยก่อนนะ เขาจะมีที่ดึงให้โรคเรื้อนอยู่เลยแล้วกักไว้ห้าม แล้วถ้าเราไปอ่านพระสัญญาเก่านะเราจะเห็นเลยว่าคนโรคเรื้อนไปที่ไหนต้องประกาศ โรคเรื้อนเขาเป็นโรคเรื้อน เพื่ออะไรเพื่อให้คนอื่นได้เห็นแล้วหลบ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 เดี๋ยวจะติดเชื้อ
มันเป็นแต่ยัง
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆหนังที่มาขาย
นะ เป็นอย่างนั้นจริงๆและน่าเกลียดมากโอเคนะ
มันจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนโรคเรื้อน10คนมาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล อันนี้เป็นเหตุการณ์ในสมัยพระเยซูแต่ในความหมายของจิตวิญญาณนั้นพระองค์กำลังบอกว่า มีคนที่เป็นโรคเรื้อน10คน โรคเรื้อนคือโรคที่รักษาไม่หาย โรคเรื้อนคือโรคที่ไม่มีใครรักษาได้ นะโรคเรื้อนคือโรคที่เป็นแล้ว สังคมรังเกียจ นะโรคเรื้อนเป็นโรคที่เป็นแล้วต้องถูกกักอยู่ในที่หนึ่งบริเวณหนึ่งต่างหาก นะ
จากนั้น
โรคเรื้อนนี่เป็นเงาของเป็นเงาของมนุษย์ ที่ไม่รู้จักพระเจ้า มนุษย์ที่ไม่รู้จักพระเจ้าทุกคนเหมือนกับเป็นโรคเรื้อนหมด เป็นโรคที่รักษาไม่หายคือโรคบาป นะ เป็นโรคที่ ในสมัยก่อนนั้นคนอิสราเอลตั้งกฎไว้ว่าเป็นที่รังเกียจ
ไม่รู้
<coughs> โอเคนะ ถึงแม้เขาจะอยู่แต่ไกลแต่พระเยซูก็เห็นเขา เห็นไหมเห็นเขาเพราะอะไร นะ เขาส่งเสียงข้อ13เช่นอ่าน
และส่งเสียงร้องว่า เยซูนายเจ้าข้าโปรดได้เมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด
หยุดเห็นไหมเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นโรคเรื้อนหรือคนที่เป็นโรคเรื้อนหรือใครก็ตามที่เป็นมนุษย์และรู้ว่าตัวเองเป็นโรคที่รักษาไม่หายคือโรคบาปนั้นนะจะต้องมีความปรารถนา อยู่ไกลขนาดไหนก็ต้องตะโกนเสียงออกไป เห็นไหมเพื่อ พระองค์ได้เห็นและพระองค์ได้ยิน นั่นคือหมายถึงว่าเป็นเงาว่าคนนั้นต้องเชื่อและต้องมีความต้องการพระเยซูคริสต์เขาถึงจะมีโอกาส ใช่ไหมแล้วเขาเชื่อว่าพระเยซูรักษาโรคเรื้อนเขาได้ เพราะมนุษย์ก็เหมือนกันเป็นไงว่ามนุษย์ที่รู้ตัวเป็นโรคเรื้อนหรือรู้ตัวเป็นคนเป็นบาปนั้นต้องเชื่อว่าพระเยซูสามารถรักษาเขาได้ หรือพระเยซูสามารถอภัยบาปเขาได้ นะ แต่เชิญอ่านต่อ
เมื่อพระอง
ข้อ14
ค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่าจงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด
พระคัมภีร์ย่อความ เมื่อเขามีความต้องการพระเยซูและพระเยซูเห็นเขา นะ นั่นหมายถึงว่าอะไรไหม เขารับเชื่อแล้ว พระเยซูจึงบอกว่าให้ไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตเถิดเมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด ข้อนี้แปลยากที่สุด และส่วนใหญ่คนแปลกันไม่ได้ นะขีดเส้นหรือไฮไลท์ไว้เลยนะที่มันแปลยากนะ คือ จงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิต เถิด เราจะเห็นว่า ตอนท้ายมีคำว่าชอช้างอยู่เห็นไหม
อืม
อืม
และชอช้างเขียนว่าเลวีนิติบทที่14ข้อ1ถึง
อืม
32ใช่ไหมถ้าอ่านแล้วยาวเหยียดเลยเห็นไหม เอาละพอ เป็นกฎของโรคเรื้อน
อืม
ได้อธิบายชัดเจนว่าโรคเรื้อนเนี่ยมีกฎบัญญัติมีอะไรว่ายังไงว่ายังไงว่าไงนะพี่จะเล่าคร่าวๆให้ฟัง คนเป็นโรคเรื้อนเนี่ยจะต้องถูกกักบริเวณนะแล้วก็พี่บอกแล้วว่านะเป็นมลทินใครไปถูกคนโรคเรื้อนก็เป็นมลทิน แล้วก็คนเป็นโรคเรื้อนไปไหนก็จะต้อง ประกาศไปให้รู้ว่าเป็นโรคเรื้อนคนจะได้ไปเข้าใกล้ ขณะเดียวกันโรคเรื้อนเนี่ยสมัยก่อนก็ถ้าพระเจ้ารักษานะเกิดพระเจ้ารักษาแล้วก็หายนะหายเสร็จแล้วจะไปบอกเฉยๆว่าฉันหายโรคเรื้อนแล้วไม่ได้ นะอิสราเอลเขามีกฎของเขาว่าคุณจะต้องไปวิหารพระเจ้า แล้วไปให้ปุโรหิตตรวจและขั้นตอนตรวจมีตรวจหลายอย่างหลายขั้นตอนตรวจเช่นผิวหนังเป็นไงแผลหายแล้วยัง แผลหายเสร็จแล้วกักตัวไว้เสร็จแล้วไงกี่วันกี่วันแผลมันพุพองขึ้นอีกไหมถ้าพุพองอีกยังไม่หาย ถ้ากักตัวไว้แค่นี้วันแค่นี้วันแล้วแผลไม่พุพองขึ้นอีกอะไรขึ้นอีกแสดงว่าหายแล้ว หายแล้วปุโรหิตก็จะ ปล่อยนกขึ้นไป คนที่อยู่รอบๆจะเห็นว่ามีการปล่อยนก คนเขาจะเห็นว่าอ๋อมีคนหายโรคเรื้อน มีปุโรหิตรับรองว่าหายโรคเรื้อนแล้วแสดงว่าปุโรหิตยอมรับว่าเขาหายโรคเรื้อนแล้วผ่านกระบวนการตรวจสอบทุกอย่าง นะและประชาชนทุกคนก็ยอมรับว่าไอ้คนคนนี้หายโรคแล้วต่อไปสัมพันธ์กับเขาได้หรืออะไรเขาได้ไม่รังเกียจเขาแล้วอะไรหรือเขาแล้วเห็นไหมโอเคนะ พระเยซูบอกว่าจงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตเถิด กำลังบอกคนนี้ว่าไปทำแบบเนี้ยเขาเข้าใจเลยว่าเขาทำยังไง นะ หมายถึงพระเยซูยืนยันว่าคุณไปหาปุโรหิตปุโรหิตจะยืนยันว่าคุณหายแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นะคุณไปหาปุโรหิตเลยปุโรหิตจะยืนยันว่าคุณหายแล้ว ขณะที่เขาเดินไป เขาก็หายสะอาดเอาละนะทีนี้มาคำว่าหายสะอาดแล้ว มันมีคำแตกต่างกันระหว่างหายสะอาดกับหายปกติ โอเคนะ หายสะอาดแปลว่าปุโรหิตจะไปตรวจแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีเชื้อโรคเรื้อนแล้วเขาหายจริงๆหายขาดแล้ว แต่ผิวหนังเขาอาจจะมีแผลเป็น ใช่ไหม จมูกเขาเนื้อที่ถูกเชื้อโรคเรื้อนกินแหว่งไป
มันก็อยู่แค่นั้น
นะมันก็ยังแหว่งอยู่ แต่ว่าไม่มีเชื้อแล้วไม่เหม็นแล้ว ไม่มีแผลเน่าไม่มีอะไรแล้วนะเนื้อไม่เหม็นแล้วเล็บอะไรก็ ที่ถูกกินไปครึ่งนิ้วก็เหลือ5 นิ้วก็เหลือ5 นิ้วแต่ครึ่งนึง
แต่ไม่ไปต่อนะไม่กินต่อ
นะ ตีนก็ หมดแต่เชื้อไม่มี หมดแล้วแสดงว่าหายแล้ว
หายแต่ไม่สวยมั้ง
หายสะอาดแล้วสะอาดจากเชื้อโรคแล้ว
แต่ไม่สวย
หายแต่ไม่กลับคืน
นะ
อืม
เชื้อโรคที่จะกินเนื้อเขาหายหมดแล้ว
ไม่ กลับคืนมาเต็มนิ้วเหมือนเดิม
โอเคนะ เหมือนกับเรายกตัวอย่างนะเหมือนกับเราเป็นมะเร็งใช่ไหม ไปตรวจหมอบอกมีเชื้อมะเร็ง แต่ไปคีโมเสร็จไปอะไรเสร็จไปรักษาอะไรเสร็จเรียบร้อยไปตรวจอีกขั้นหนึ่ง ไม่มีเชื้อแล้ว ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว เหมือนกัน แสดงว่าพระเยซูรับรองว่าใครก็ตามที่มารับเชื่อพระเยซูนะเหมือนเมื่อเช้าอธิบายให้ฟังไม่มีบาปแล้ว
อาเมน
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 บาปหมดแล้วเห็นไหมแต่มันแตกต่างกันตรงนี้นะ
มันยังมี
แต่มันแตกต่างกันตรงนี้
หมายถึงเคย
คือข้อ15เชิญอ่าน
ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและ
หยุดเห็นไหม ฝ่ายคนหนึ่งเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วขีดเส้น เห็นว่า หมายถึงเขารู้เลย เห็นไหมเขารู้เลยเขาหายโรคแล้ว เห็นไหมเมื่อเช้าพี่ถึงถามไง ถามว่าคุณมั่นใจไหมว่าคุณไปสวรรค์
ไปวัน
ใช่ไหมคนคนนี้เขามั่นใจ เขามั่นใจเลย
คนนี้มั่นใจ
นะ แค่คำพูดพระเยซู
โอ้คนที่มาหา คนเดียวล่ะเขาบอกว่า
นะ
ไปสวรรค์
เดี๋ยวนะ เนี่ย
เขาหายแล้วเขาได้ไปสวรรค์แล้ว
คนนี้เขามั่นใจ
แต่ที่อีก9 คนยังไม่มั่นใจไม่มาหาคือยังไม่ได้ไปสวรรค์
นะ ได้
เอ๊
เอ๊
ะ
เริ่มแล้วเห็นไหม
นะ
โยง
แสดงว่าคนคนนี้เขามั่นใจว่าเขาหายโรคเรื้อนแล้ว เขาไม่มีเชื้อโรคเรื้อนแล้ว โอเคนะ เขาจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้า นะ ทีนี้ไอ้เหลือ9คนนะมันตีความใน2อย่าง นะไอ้9คนนั้นอาจจะไม่มั่นใจกับว่าหายก็ได้ ใช่ไหม นะ หรือไอ้9คนนั้นอาจจะไปหาปุโรหิตก็ได้และปุโรหิตก็บอกหายแล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาหายก็ได้ ใช่ไหม
แล้วเลยไม่มา
แต่มันต่างกันตรงนี้ต่างกันว่าเขาไม่มาหาพระเจ้าเขาไม่มาสรรเสริญพระเจ้า ขีดเส้นมาสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหม แสดงว่าคริสเตียนเนี่ยเมื่อรับเชื่อพระเจ้าแล้วหรือคนบาปมารับเชื่อพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นมามีสองประเภทประเภทหนึ่งมาสรรเสริญพระเจ้าอีกประเภทหนึ่งไม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าไม่เห็นหน้าเขาเลยหายไปไหนวะ แต่คนนี้พงเห็นหน้า มาหาพระอะไรกลับมาสรรเสริญพระเจ้าว่าซาบซึ้งในบุญคุณพระเจ้ารักพระเจ้า นะต้องมาหาเหมือนกับเราใครมีบุญคุณกับเราเราก็คิดถึงแล้วก็ไปหาเขาแต่ไอคนนี้ไม่สำนึกถึงบุญคุณเลยเห็นไหมไม่กลับมาหาเลย ลึกๆของคำว่าสรรเสริญพระเจ้าแปลว่าอะไรไหม ชีวิตของเราเป็นเหตุให้ คนสรรเสริญพระเจ้ากับคน ประณามพระเจ้าเพราะชีวิตเราเป็นเหตุแสดงว่าชีวิตของเขาเกิดผลพระวิญญาณ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มีคนรับเชื่อ10คนมีคนเดียวท่านเองที่พระเจ้าชมว่า เขาเกิดผลพระวิญญาณหรือชีวิตเขาเป็นเหตุให้คนเห็นเขาแล้วสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหม มีคนคนเดียวจาก10คนที่มาเป็นคริสเตียนแล้วพระเจ้าได้เกียรติเพราะเขา นะหรือคนต่างๆมองไปแล้วเห็นเขาเปลี่ยนแปลงใหม่ นะเป็นคนที่โอ้คนคนนี้ ชีวิตเขารู้สึก เปลี่ยนไปจนกระทั่ง ทำไมอ๋อเขาเป็นคริสเตียน อ๋อพระเยซูรักษาเขาแต่อีก9คนไม่ได้ทำอะไรเลยให้พระเจ้าได้รับเกียรติ เห็นไหมพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าคริสเตียนมี2ประเภท นะเชิญอ่านต่อข้อ16
และกราบลงที่พระบาทของพระเยซูโมทนาพระคุณของพระองค์ คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย
เห็นไหมคนนั้นเป็นชาวสมาเรีย นะอันนี้กำลังซ่อนความหมายสองความหมายคนนั้นเป็นชาวสมาเรียคือคนนั้นเป็นคนบาป นะขณะเดียวกันคำว่าคนนั้นเป็นชาวสมาเรียพระองค์กำลังเหน็บแนมอิสราเอลอยู่คนอิสราเอลแท้ๆคนที่คิดว่าข้ามีพระเจ้าข้าไม่มีรูปเคารพข้ามีพระเยโฮวาข้าเคร่งครัดในบัญญัติข้าสารพัดหารู้ไหม
สองชาติ
นะกับ ไม่ได้มาสรรเสริญพระเจ้า
อืม
เห็นไหมกำลังเหน็บแนมอิสราเอล ก็เหมือนกับบทนั้นแหละบทที่อะไร
แสวงหา
ไอ้หญิง ซีเรียฟิลิเซียขอกินเศษอาหาร
อ่า
เห็นยังโอเคนะข้อ17เชิญ
ฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10คนหายสะอาดมิใช่หรือ แต่9คนนั้นอยู่ที่ไหน
หยุดเห็นไหมพระเยซูถามอีก9คนไปไหนแสดงไม่เคยเห็นหน้าเลย ไม่เคยเห็นหน้าเลยแปลได้หลายอย่าง นะไม่เคย ให้พระคัมภีร์เห็นหน้าเราเลย ก็ได้นะหรือ ไม่เคยสำนึกถึงพระเยซูคริสต์เลยเอาแค่รับเชื่อแล้วก็พอ เห็นไหม เอาละทีนี้อ่านต่อว่าไอ้คนเดียวเนี่ยแหละพระเยซูคริสต์พูดอะไรกับเขาต่อซึ่งเมื่อกี้พี่อ่านให้ฟังแล้วเชิญอ่านต่อ
แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ
ขีดเส้นความเชื่อ ความเชื่อในที่นี้หมายถึงเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์ว่าความเชื่อของคุณหรือความเชื่อฟังของคุณนี่แหละจึงทำให้คุณ จากหายสะอาดกลายเป็นหายปกติ
ได้ไปสวรรค์
ไม่ใช่หายปกติคืออะไรคือเดิมทีเราก็มีจมูกมีนิ้วใช่ไหม
อืม
พอเราเป็นโรคเรื้อนนิ้วเราก็กุดใช่ไหมจมูกเราก็แหว่งใช่ไหม
อืม
พอเราไปรักษาเสร็จปั๊บเชื้อโรคไม่มีแล้วใช่ไหม ก็คือหายสะอาดแล้วไม่มีเชื้อแล้วใช่ไหมแต่หายปกติหมายถึงว่าอะไรเนื้อมันงอกขึ้นมา
อืม อืม
จมูกแหว่งงอกขึ้นมา
อืม
หูแหว่งงอกขึ้นมาขากุดงอกขึ้นมาจนกระทั่งคนมองไปแล้ว สมบูรณ์แบบหมด ไม่ใช่มองไปแล้วเอ้ยไอ้นี่เคยเป็นคนบาปเอ้ยไอ้นี่เคยเป็นคนบาปมองไปแล้วกลายเป็นคน perfect นะจึงใช้คำว่าหายปกติเพราะเดิมทีก่อนเราเป็นโรคเรื้อนเราก็ปกติใช่ไหมพอเราเป็นโรคเรื้อนเราก็ไม่ปกติใช่ไหม พอเรารักษาโรคเรื้อนจนหายแล้วเราก็กลายเป็นคนสะอาดใช่ไหมแต่เนื้อมันงอกขึ้นมาอย่างเก่าจนกระทั่งเหมือนคนไม่เคยเป็นโรคเรื้อนเลยใช่ไหมก็คือหายปกติ โอเคและคำว่าเชื่อฟังในที่นี้มาขยายในข้อ14ที่บอกว่าแปลยากที่สุดคืออะไรไหมจงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิต ขีดเส้นจงไป นะ พี่ถึงบอกไอ้ตรงนี้ซ่อนความหมายไว้ไง จงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตแปลว่าคนคนนี้ ไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต
ไปเดินตามเขา
เห็นไหม
ประมาณทุกอย่าง
อีก9คนอาจจะรับเชื่อแล้วไม่ไปแสดงตัวก็ได้ ทีนี้ความหมายที่ซ่อนลึกๆแปลว่าอะไรเมื่อเขารับเชื่อแล้วพระเยซูพูดอะไรเขาก็ทำตามที่พระเยซูพูด
อืม
คือว่าจงไป แสดงตัวปุโรหิตแปลว่าเขาดำเนินชีวิตต่อจากนั้นไปที่รับเชื่อนั้นตามคำพูดพระเยซูหมด ใช่ไหมทั้งที่เขาขณะเดินไปเขาก็หายแล้วไม่ต้องไปแสดงตัวหรอก
ใช่
เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด เพราะนั้นไม่ต้องไปแสดงตัว นะแสดงว่าคนคนนี้เมื่อรับเชื่อแล้วเขาพระเยซูพูดอะไรเขาทำตามพระคำพระพูดหมดเลยทั้งที่เขารู้แล้วหายสะอาดแล้วไม่ต้องไปแสดงตัวก็ได้ นะแต่อีก9คนเมื่อรับเชื่อแล้วไม่เดินตามพระคำพระเจ้า พระเยซูบอก คนอีก9คนหายไปไหน เห็นไหมพระคัมภีร์ตอนนี้จึงซ่อนความหมายว่าคริสเตียนเมื่อมารับเชื่อพระเจ้าแล้วมี2ประเภท คือประเภทที่รับเชื่อแล้วเกิดผล นะชีวิตเขาเป็นเหตุให้คนสรรเสริญพระเจ้า เพราะอะไรเพราะเขาดำเนินชีวิตแบบพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตตามพระคำอีก9คนไม่ได้มาสรรเสริญพระเจ้าชีวิตเขาไม่ได้เป็นเหตุให้คนมาสรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ดำเนินตามพระคำพระเจ้า เห็นอย่าง นี่คือความหมายที่พระคัมภีร์ซ่อนไว้ในไม่กี่ข้อนี้ นะและซ่อนไว้ความหมายหนึ่งคืออะไรไหม คริสเตียนจำนวนน้อยมาก นะที่มาสรรเสริญพระเจ้าหรือชีวิตเป็นเหตุพระเจ้าให้คนสรรเสริญพระเจ้าหรือแปลอย่างว่าชีวิตคริสเตียนจำนวนน้อยมากที่มาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยนะ ที่จะเกิดผลพระวิญญาณ โอเคนะส่วนใหญ่เกิดผลเนื้อหนังทั้งสิ้น นะ และคิดว่าตัวเองหายสะอาดแล้วหายสะอาดแล้วใช่ไหมหายสะอาดแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองยังไม่ได้หายปกติ โอเคนะเอาละคร่าวๆแค่นี้มีใครสงสัยอีกจะถามเพิ่มเติมก็เชิญนะแต่พี่พยายามสื่อสารให้พยายามควบคุมที่สุดแล้ว โอเคนะ